การเป็นดีเจต้องเริ่มมาจากอะไร มันต้องเริ่มมาจากตัวเองว่าเราอยากเป็นหรือเปล่า
เริ่มจากความรักก่อนละกัน
อยากเพราะอะไร เราชอบอะไร ทำไมเราถึงอยากเป็นดีเจ เราชอบอะไรในการเป็นดีเจ
ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรเลยนะครับ แค่มีใจรักการฟังเพลงอ่ะจริง ๆ แล้วเท่านั้นแหละ
นะฮะอย่างแรกครับเราจะต้องชอบมันก่อนนะฮะคือถ้าเกิดชอบพูดเฉยๆไปทำอย่างอื่นดีกว่าฮะนะฮะถ้าเกิดชอบเพลงแล้วก็อยากจะจัดรายการอยากจะมีโอกาสได้เลือกเพลงคิดว่า taste ของเราเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นชอบก่อน การเป็นดีเจที่มีความสามารถฝึกได้เองหรือเปล่าฝึกได้ครับการฝึกง่ายๆเลยนะครับก็คือฝึกในเรื่องของการใช้เสียงการออกเสียงต่างๆ
ฝึกได้เองแน่นอนครับ สมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็เป็นคนพูดน้อยด้วย ก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนเหมือนกันครับ วิธีการฝึกง่ายๆครับ มีพี่เขาแนะนำมาพี่อ้อมศรีสาบอกว่าให้ผมเนี่ยอ่านออกเสียงอ่านหนังสือพิมพ์ หรือนิตยสารอะไรก็ได้ แต่ว่าให้อ่านออกเสียงออกมา มันจะเหมือนกับเป็นการฝึกให้เราได้ใช้ภาษาอยู่เรื่อยๆครับ ให้มีการพูดให้มันกระชับ ฟังรู้เรื่อง ใครที่มันพูดอยู่ในลำคอในการฝึกแบบนี้ถือว่าดีมากเลยครับ
ถ้าอยากจะเป็นดีเจเนี่ยฝึกเองเลยครับ ซึ่งถ้าน้องๆ หรือบางคนมีความฝันว่าอยากจะเป็นดีเจฉันจะเป็นดีเจให้ได้เนี่ยก็ฝึกเอาตั้งแต่ก่อนที่คุณจะได้โอกาสนั้นด้วยซ้ำไปมันจะดีมากเลย
ฝึกได้เองครับ คือถ้าคนที่เรียนรู้เองนี่ก็อาจจะแบบฟังวิทยุเอา ฟังดีเจเอา ฟังดีเจจากต่างประเทศเอา แล้วก็ลองแบบว่าพูดออกมา แล้วก็จัดเองอะไรอย่างเงี้ย
คือลองฟังดูคนอื่น แต่ว่าพอเรา ฟังคนอื่นเนี่ยก็อย่าไปเลียนแบบเขาคือเป็นตัวของตัวเองก็ลองดูฟังดูว่าเฮ้ยคนนี้เขามีข้อดีอะไรไงลองมาดูแล้วก็ลองมาปรับใช้กับตัวเองครับก็คือลองฟังหลายๆอย่างครับฟังทั้งของไทยของฝรั่งอะไรต่างๆแล้วก็ลองมาเลือกดูว่าอันไหนที่มาปรับใช้กับเราได้ครับ
เตรียมตัวตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นดีเจคือต้องมีการทำเทป demo เตรียมเพลงลองดูซิว่าเราจัดมา 4-5 เพลงเนี่ยเราจะมีการพูดเข้าเพลงยังไง ฟังดีเจคนอื่นๆเยอะๆ แล้วเราค่อยๆมาปรับให้เป็นสไตล์ของเราเองนะครับ
การฝึกการพูดนะฮะการสรุปเรื่องราวลองเอาเรื่องใดก็ได้ครับที่เรารู้สึกว่าอยากจะนำเสนอเนี่ยพูดเล่าให้มันฟังแล้วดูสนุกเงี้ย
เรื่องของการพูดคุยก็คือการออกเสียงอักขระชัดเจน รอเรือกับลอลิงเนี่ยต้องให้แตกต่างนะครับ
ขอเลือกปากเก่งละกัน คนคนหนึ่งอ่ะที่จะปากเก่งคือไม่ใช่ สามารถพูดได้ทั้งวันแต่การที่คุณจะพูดอ่ะมันควรที่จะมีสาระด้วยอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเอามาทำให้คนอื่นแบบฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าฟังว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือคำว่าปากเก่งของแบม
อ๋อการเป็นดีเจไม่จำเป็นต้องปากจัดครับจริงๆปล่อยให้นักร้องเขาปากจัดไปดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอารมณ์นี้ครับผมโทษโทษไม่ยังไม่ได้พูดถึงใครเลยยังไม่ได้ระบุตัวเลยป๊อปปองกูลนี่ถือว่าที่สุดแล้วครับในป๊อปปองกูลนี่เป็นคนที่เรียกว่าพูดจาดี ไม่มีนี่ insert เพลงตัวเองเข้ามาด้วยนะครับผมปากจัดนี่ไม่จำเป็นผมว่ามันแล้วแต่สไตล์
ถ้าจำเป็นต้องเลือกจริงๆนะฮะ ผมขอเป็นดีเจที่เป็น ปากดีแล้วกัน <laughs> ดีแต่ปากเหมือนกับว่าแบบเหมือนคิดว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เราทำได้แต่ว่าจริงๆแล้วทำไม่ได้หรอกเป็นแบบสนุกสนุกมากกว่าครับ
เสน่ห์ของการเป็นดีเจเหรอคิดว่าน่าจะอยู่ที่เสน่ห์ของดีเจแต่ละคนมากกว่าฮะอย่างคนฟังเนี่ย น่าจะรู้น่าจะจับได้ว่าเฮ้ยดีเจคนนี้มีความรู้เรื่องเพลงหรือเปล่าเขาหลงไหลในอาชีพของเขาจริงๆหรือเปล่าเขาหลงไหลในสิ่งที่เขาทำจริงๆไหมเขาหลงไหลในเพลงจริงๆไหมเขาหลงไหลในสิ่งที่เขาพูดจริงๆไหมมันทำให้น่าเชื่อถือแล้วก็น่าฟังน่าติดตาม
เราสามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์คนฟังได้จากคนฟังที่เขาอาจจะหงุดหงิดเขาโทรมาขอเพลงเขาบอกมีปัญหาอย่างนี้เขาขอเพลงนี้ไปขอโทษแฟนเขาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาหรือว่าช่วยชีวิตของเขาเนี่ยมันดีขึ้นได้บางทีมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรือมันอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หรอกแต่ว่าเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ผมว่าเพลงมันสามารถเปลี่ยนอารมณ์คนได้จริงๆครับ
เหมือนเราจะมีอำนาจเนอะไม่ใช่ว่าอำนาจดิเรามีเหมือนแมจิกอะเหมือนเวทมนต์ที่สามารถทำให้คนรู้สึกคล้อยตามไปกับเราได้คิดดูแล้วกันว่ามันจะมีคนสักกี่คนที่สามารถพูดครั้งหนึ่งให้คนได้ยินเป็นแสนเป็นล้านได้ หรือนำเสนอเรื่องที่คนอาจจะไม่รู้ไม่เห็นให้เขาได้เห็นไปกับเราได้ผมว่านี่คือเสน่ห์ของดีเจเลยครับ
ก็ไม่ยากครับทุกอย่างฝึกได้นะฮะถ้าเกิดสนใจจริงๆฝึกได้ตอนนี้มันมีทั้งดีเจเคเบิลทีวีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับดีเจทางอินเทอร์เน็ตคือช่องทางเยอะมากแล้วก็การประกวดดีเจของมอกรุงเทพด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดน้องได้เริ่มทำแต่ช่วงอยู่มหาลัยแบบนี้พอจบไปเนี่ยเราก็มีพื้นฐานและลองเข้ามาประกวดดูนะครับท้าทายตัวเองได้เจออะไรใหม่ๆ
ก็ต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เริ่มจากการฟังเพลงเยอะๆ ฟังเพลงหลาย ๆ แนว เพื่อเป็นการเปิดโลกให้กับตัวเอง
การทำอาชีพดีเจเดี๋ยวนี้มันง่ายกับสมัยก่อนเยอะคุณไม่จำเป็นต้องแบกแผ่นมาไม่จำเป็นต้องเตรียมเพลงมาเองทุกอย่างมันมีอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วถ้าคุณไม่มีความสุขกับการฟังเพลงกับการเปิดเพลงแล้วเนี่ยมันก็คงจะทำอาชีพนี้ยากแต่ผมว่าน้อยแหละทุกคนทำได้ครับลองฝึกดูลองพูดไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าทุกคนเนี่ยใช้เวลาไม่นานหรอกครับทุกคนทำได้หมดครับ
ข้อ 1 น้องจะต้องรู้จักตัวเองว่าน้องชอบเพลงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาทำตามหน้าที่หรือว่าอยากจะแบบได้ผลประโยชน์อะไรต่อไปอีกเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็น passion ของเราเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีนะครับ ข้อ 2 น้องจะต้องเป็นคนใจกว้างครับ น้องจะต้องฟังเพลงหลาย ๆ แบบ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบที่เราไม่ชอบก็ตาม เราต้องรู้จักเอาไว้ เราจะได้มีความรู้เยอะๆฮะข้อ 3 ครับก็ต้องเปิดกว้าง ในการรับข้อมูลข่าวสาร แล้วก็กลั่นกรองมันให้ดี อย่างเช่นข่าวสารจากอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ลองแบบดูนู่นนี่นั่นเยอะๆ เข้าไปตะลุยเว็บไซต์เยอะๆ อ่านหนังสือเยอะๆ ข้อ 4 มันก็เป็นวินัยของคนทำงานนะก็จะต้องแบบมีวินัยรักษาเวลาเป็นระเบียบวิธีปฏิบัติสำหรับคนที่ทำงานทั่วไป พี่ว่ามี 4 ข้อนี้นี่เป็นคนทำงานที่มีประสิทธิภาพได้นะครับ
สิ่งหลักๆนะฮะอันนี้ฝากน้องๆไว้แล้วกันนะครับหลักๆในการจัดรายการวิทยุนะสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงมันนะครับ แรกเลยนะครับเรื่องของศาสนาอันที่2ครับเรื่องของการเมืองนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเราก็จะไม่ดูถูกคนที่ฟังเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่หรือว่าเป็นคนประเภทไหนก็แล้วแต่ฮะคือจริงๆผมคิดว่าการเปิดกว้างนะฮะแล้วก็เป็น positive thinking นะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
พี่บอลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนในการเข้าประกวดกิจกรรม Imagine DJ Search ปากจัด Creative นะฮะ ก็อยากจะให้ทุกคนไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยความสุขความสนุกสนานนะฮะอย่าไปคิดมาก อย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ยฉันจะต้องเป็นแชมป์ฉันจะต้องชนะ อยากให้พกความสุขอะนะคุณแบกความสุขไปให้เต็มหัวใจเลย ถ้าคุณมีความสุขเยอะเท่าไหร่ แล้วคุณปล่อยออกไปได้มากเท่านั้นน่ะนั่นก็คือสุดยอดของการเป็นดีเจละเพราะว่าคนที่ฟังคุณอยู่เนี่ยเขาสามารถสัมผัสรับรู้ได้ว่าคุณกำลังแจกและบริจาคความสุขนั้นเป็นกำลังใจให้เสมอ เย้
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่เข้าประกวดนะครับทำให้เต็มที่จะได้ไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ที่สุดแค่ตรงนั้นนะครับคุณอาจจะไม่ได้เป็นดีเจที่มหาลัยมกรุงเทพแต่ในอนาคตคุณอาจจะได้มาเป็นดีเจมืออาชีพก็ได้การเป็นดีเจการพูดหน้าไมค์ที่ผมว่าดีที่สุดก็คือตัวเองต้องรู้สึกสบายก่อนถ้าตัวเองรู้สึกสบายแล้วเนี่ยสิ่งที่เราพูดออกมาเนี่ยก็จะทำให้คนฟังรู้สึกอยากฟังด้วยก็ขอฝากกับน้องๆทุกคนที่เข้าประกวดโชคดีทุกคนครับ
เราก็ต้องฝึกฝนให้ดีก่อนนะยังไงก็แล้วแต่ฮะขอให้ตั้งใจแล้วกันนะฮะความพยายามน้องๆอยู่ที่ไหนครับก็ความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นนะครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับ
ก่อนที่คนเราจะมาเป็นแบบอยู่ในห้องได้ มีคนฟังเยอะๆได้เนี่ย ก็ต้องผ่านจากจุดเล็กๆนั้นมาก่อน ถ้าคุณผ่านมาได้ คงจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความสุขในอนาคตต่อไปอะค่ะ
เรามามหาวิทยาลัยไปเข้าห้องเรียนแล้วก็ออกไปกลับบ้านบางคนนี่อาจจะแบบไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนะครับซึ่งพี่คิดว่ามันน่าเสียดายมากๆเพราะฉะนั้นก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับแล้วก็คือมีคนประกวดเยอะมันก็ต้องมีคนแพ้มีคนชนะมีคนเข้ารอบแล้วก็มีคนที่เสียใจไม่เป็นไรครับถือได้ว่ามีประสบการณ์ออกไป หลังจากจบมหาวิทยาลัยไปปุ๊บน้องก็ได้ทำอะไรบางอย่างที่มันน่าชื่นชมแล้วก็ควรจะภาคภูมิใจครับสู้ๆครับ
Imagine DJ Search ปากจัด Creative Yay!
Imagine DJ Search ปากจัด Creative
Imagine DJ Search ปากจัด Creative
Imagine DJ Search ปากจัด Creative สู้ครับผม